สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคนบ้า Channel นะครับ เราก็จะมาหาอาหารอีกแล้วครับ โอ้ยเลลึกมากเลยครับ น้ำท่วมคอเลยนะครับ มาโดยทีมงานครับ หาหอยถ่านนะครับ โอ้ น้ำเยอะมากเลยครับ เราก็หาเป็นอาหารเสริมนะครับ ไม่ได้ไปหาทำขายเหมือนของใครเขานะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ เป็นหอยถ่านนะครับ ตัวเล็กๆ เราไม่เอา เราเอาแค่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่มันมีเนื้อครับ ตัวเล็กๆ ไม่มี เห็นไหมครับ จะอยู่ตามนี่เลยครับ หอยถ่านของเรา เราก็จะคัดไซส์เฉพาะตัวใหญ่ๆ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้นะครับ
เอาไปแกงกะทิ
เดี๋ยวต้องปลูกมะพร้าวก่อนบ่
ปลูกมะพร้าวก่อน
ถ้าเกิดน้ำมันไม่เยอะ เลือกเก็บได้เลยเนาะ มาม่าเหลือเยอะเนาะ ยำไหม ยำเป็นไหม เดี๋ยวผมออกเครื่องให้
มีอะไรบ้างเครื่อง หมูสับ
หมูสับ
หมูยอ
น้ำเทียมดอง
หมูสับ หมูยอ
อะไรอีกอะ
จะใส่อะไรบ้างอะ
ผมก็ไม่รู้หรือ
ถ้าใส่หลายอย่างก็หลายอย่าง
หมูสับ หมูยอ ตังโอบ่
โอ้
นั่นอะไรอีกอะ
จะใส่อะไรบ้าง ใส่หมึกก็ได้ ใส่กุ้ง
โอ้โธ่
ใส่ขาไก่ก็ได้ เล็บมือนางอะ
เห็ดหูหนูขาวไปเลยบ่ ฮะ
เห็ดหูหนูเหรอ
เออ กรึบๆ ดีกันนะ
นี่ตัวใหญ่เลยทางนี้ มันตาย
เดี๋ยวคนเห็น ถือเบาหน่อย เดี๋ยวยังไม่กินวันนี้หรอก เดี๋ยวรอจังหวะดีๆ
รอมันเดินออกก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องรอ เออ ต้องรอดีกว่าว่ะ เพราะว่าผมจะเอาเงินไปใช้หนี้ นั่นๆๆๆ เออ